ใครทำไมกับน้องชายคุณก็ไม่ยอมเหรอคุณมิกในละครเนี่ย
ไม่ยอมเลยครับจะยอมได้ไงนางเอกสวยขนาดนี้นะฮะ
เฮ้ย
เอาละผู้ชายชูดเวอร์ใครจะสวยกว่าพิ้งค์พลอยไม่มี
ดูสวยขึ้นมาเลย
ดูสวยขึ้นมาเลย
ใช่ในละครนะคะ
ในละคร อ่ะมินชีล่ะมินชีนะครับสำหรับละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ในเรื่องนะคะจะเป็นแบบสาวยูทูบเบอร์สาวมั่นใจอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งก็เหมือนในชีวิตจริงอะไรเงี้ยเป็นแบบ
ครับ
ชอบไลฟ์สดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ในเรื่องเราก็จะตามจีบ พี่ดินตามจีบพระเอกใช่
ครับ ชอบเขามาก
ชอบเขามาก แต่
นะ
ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเหมือนพี่ชายเราก็จะไม่ถูกกับบ้านของพระเอก
ครับ
ใช่มันก็จะมีเรื่องราวบางอย่างค่ะ
นะเป็นหนึ่งตัวละครที่เป็นหมากให้พี่ชายเดิน คอยแบบแก้แค้นอะไรบางทีพี่ชายก็แบบ เป็นคนไม่ดีอ่ะเหมือนคุณพี่เขาชีวิตจริงมาเล่นอ่ะนึกออกปะเนี่ยสงสารน้องมินชีมากเลย
หมายชีวิตจริงหมายถึงว่าของพี่บิ๊กใช่ไหม
ของพี่บิ๊กเนี่ยแหละครับเขาไม่ใช่คนดี ยังนะ
ไม่มีไมค์
ไม่มีมา
อดใจไว้อดใจไว้ฮะอดใจไว้
อดทนไว้อดทนไว้ก่อนพี่บิ๊กอดทนไว้
อดทนไว้ก่อน
นะแต่เธอชอบช็อตพี่ชายเธอเหมือนกันนะในละครนะพี่ดูเนี่ย คือมันไม่ได้เลยใช่ไหมมินชีเขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหม
อ่ะก็ใช่ก็เหมือนเราก็ปามเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเหมือนเรื่องราวต่างๆมันก็
ครับ
ผ่านมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่เขาไม่ปล่อยวางใช่
นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าไม่ปล่อยวางแบบไหนนะฮะมาที่คู่น้องชายนิวหน่อยภูมิใจนำเสนอมากครับพี่สื่อมวลชนครับผมปรบมือให้กับซันชายหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
เอาพี่ซันก่อนพี่ซันนะครับ
ต้องให้เขาไปยืนด้วยกันไหมหรือว่าให้เขา
ไม่เราจับแยกเขาอยู่ด้วยกันบ่อยแล้ว
แยกเป็น อ๋อโอเค แล้วจะตีกันเหรอ
ใช่
อ๋อในเรื่อง
เขาทะเลาะกัน
เขาทะเลาะกันอยู่ อ๋อโอเคโอเค
นะ
อยู่ใกล้กันเดี๋ยวตีกันไม่ได้
นี่ตีกันแบบไหน อย่างนี้ป่ะ
ในฉากตอน EP 1 EP 2คือไปดึงคอเสื้อกันแล้ว
ว้าวคือรุนแรงเลยเหรอ
รุนแรงเลย
เฮ้ยสาววาย สาววายพุ่งขึ้นมาเลยรุนแรงเลยเหรอรุนแรงเลยดิ นะครับน้องซันเป็นยังไงบ้างสำหรับบทบาทเรื่องนี้ยากไหม
สำหรับบทบาทเรื่องนี้ถือว่าไกลตัวผมครับปกติเป็นคนที่
ครับ
ดีมาก แต่บทนี้มันมีความ เอาแต่ใจตัวเองเป็นลูกคุณหนู แบบอยากได้ต้องได้ แล้วก็เป็นลูกที่รักของแม่ด้วยครับผม
นี่ลูกรักที่สุดอีแม่มีภูมิใจส่ง mini heart มาให้พี่ชายแม่ไม่รักคุณเลยนะ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับผมรักแม่ก็พอ
โอ้โห ถ้าแม่ฟังอยู่ ไปเวน่าสงสารซะแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าบทบาทของพี่ซันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันมี keep character ความเป็นแบบว่าลูกคุณหนูเป็นแบบมั่นๆหน่อยเลย
ใช่ครับผมก็จะเป็นแนวเอาแต่ใจแล้วก็เป็นคนที่แบบ
ครับ
ฉุนเฉียวง่ายมากคือถ้าใครมาสะกิดนิดนึงนี่ไม่ได้เลยเราแบบมาดิอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอาแล้วเฮ้ยขอพุ่งเลยขอพุ่ง ใจเย็นๆพี่น้องกันมีอะไรก็คุยกัน
ได้ครับ
คนไทยเหมือนกันอย่าไปยอม
ไม่ยอม
ต้องยอมต้องยอมนะครับจากซีรีส์แนวตั้งของซันกับชายมาเป็นละครเต็มๆตื่นเต้นขนาดไหนครับซันครับ
ต้องยอมสิ
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าเป็นละครเรื่องแรกของผมแล้วก็พี่ชายด้วย
ครับ
ทางช่อง 7HD นะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นไม่พอก็ได้แสดงกับพี่ๆทุกคนด้วยพี่ๆทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์มากๆผมกับพี่ชายถือว่าใหม่มากสำหรับเรื่องนี้ครับผมแต่ก็ทำเต็มที่พยายามอ่านบทให้เข้าใจมากที่สุดแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรก็ถามพี่ๆในกองถามผู้กำกับถามผู้ช่วยครับ
แล้วช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้เยอะเลยครับผม
ไปได้เยอะเลย
ช่วยได้เยอะครับพี่มิก
เทคนิคที่มิกบอกว่าพวกผมมีปัญหาเรื่องพูดไม่ค่อยชัด
ครับ
ก็เลยแบบว่าถามพี่มิกพี่พิงพลอยแล้วก็ได้คำแนะนำที่แบบสุด exclusive มาจากพี่มิกด้วยพี่มิกบอกว่าให้เอาขวดน้ำไม่ใช่ฝาขวดน้ำให้คาบแล้วก็ฝึกพูดไปด้วย
ครับจุกวายจุกวาย
เอาจุกวาย
จุกวายพวกผมไม่มีดิก็เลยแบบเอาฝาขวดน้ำ
ครับ
ขวดน้ำ20 ลิตรอ่ะ
เอามาคาบโอ้ยใหญ่ไว้
เราเล่น
เอาพอดีพอดีเอามาคาบแล้วฝึกพูด
ฝึกพูดครับใช่ฮะเพราะว่าพอเวลาเราพูดไม่อ้าปากมันจะไม่ชัดใช่ไหมครับเราก็แบบคาบเอาไว้แล้วก็เอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะแบบกล้ามเนื้อเราจะจำแล้วมันก็จะพูดชัดขึ้น
โอ้โห
ใช่แต่ว่าเป็นแนวตั้งนะฮะกดจุกวายแนวตั้งนะฮะ
นะ ใหญ่
ให้คาบ
ไป ไปเวตลกแล้วเราจะเข้าสาระไม่มีเลยโอ้โหอ่ะน้องชายเป็นอีกคนหนึ่งที่จากซีรีส์แนวตั้งมาเป็นแบบว่าลงจอช่อง 7HD เขารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเป็นแบบว่าความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ย อะไรใหม่ๆครับผมที่ว่าเราได้มาร่วมแสดงกับพี่ๆทุกคนแล้ว รู้สึกว่ามัน ตื่นเต้นอะบอกไม่ถูกเลยครับว่ามันเป็นตอนแรกเราเริ่มจากเป็นซีรีส์แนวตั้งนะครับแล้วก็เราแสดงแค่ซันกับสองคนนะก็ส่วนมากเข้าบทกันสองคนแต่นี่เราต้องแบบว่าเข้าบทกับคนมากขึ้นทำอะไรก็แบบได้รับบทบาทที่แบบ
ครับ
ยากขึ้นอีกระดับหนึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวหนึ่งที่ เยี่ยมยอดครับผม ในด้าน part ของการแสดง
ครับอยากให้ทุกคนรอดูด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้นะครับสัญชัยทีมงานปรบมือดีใจภูมิใจว่าผู้ดูเรื่อง <laughs> อ่ะเรื่องนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ภูมิคือเขาพราวเสน่ห์มากที่เห็นอยู่มินชีเห็นพี่ภูมิเขาเล่นบทบาทนี้แล้วเป็นไงบ้าง
พูดเลยพูดเลยไม่เป็นไร
เอาไมค์ขึ้นมาเลย
ถ้ามันไม่แย่ขนาดนั้นพูดไปเลย
ไม่ในเรื่องอ่ะคือ ตัวใบชากับอาโปเนี่ยจะเป็นแบบเพื่อนสนิทกัน
ครับ
ใช่แต่ว่า เฮ้ยพูดยังไงให้หลบ spoil ดีละ
เหรออยากน้องสาวอยาก
เรียกว่า
อ่ะว่าเขาเล่นดี
นั่นดีค่ะก็เสน่ห์ อ่ะดีดีสิ
พี่เริ่มไม่มั่นใจกับการลังเลของเราอ๋อเขากลัวหลุด spoil นึกว่าไม่ดี
ตัวหลุด spoil
ใจไม่ดีเลย
ถ้าบอกว่าเล่นไม่ดีปุ๊บเนี่ยคือหลุด spoil เลย
เพราะอะไรเขาเล่นไม่ดีจริง
เพราะว่าเล่นไม่ค่อยดี
ดีดี พิสูจน์ได้เลยทุกวันจันทร์และอังคารนะพี่พลอยครับโดยรวมแล้วทีมนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการร่วมงานของเรา
สนุกมากค่ะ คือไปกองทุกวันมีแต่เสียงหัวเราะคือจะบอกว่ากองเนี้ยคืออารมณ์ดีทุกคนเลย จากนักแสดงไปจนถึงพี่ผู้กำกับเลย พี่เบิร์ดคือ
โอ้โหพี่เบิร์ด
สนุกมากค่ะเวลามากอง แล้วก็ด้วยความที่เราสนิทกันไวเนาะ มันก็เลยทำให้การแสดงออกมาในเรื่องนี้ค่ะ มันออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็น่ารักมากๆเลย
แจ๋วมากๆครับผมผมให้กับทีมแรกของแผนรักฉบับร้ายครับ ขอบคุณน้องๆนะครับเดี๋ยวนั่งพักก่อนสักครู่หนึ่ง
นักแสดงเรามีแค่นี้นะฮะขอบคุณมาก
ยังไม่จบยังมีอีกทีมนี่เช็คหน้าแม่ด้วย นี่
แม่เลยไม่รักนี่ไง
แม่
เพราะคุณทำอย่างนี้กับแม่คุณใช่ไหม
นี่แหละนะแม่ถึงโมโหขนาดนี้อ่ะขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อน เพราะว่าอีกทีมหนึ่งมารออยู่แล้วนะครับขอเสียงปรบมือแบบต่อเนื่องครับต้อนรับพี่ลูกน้ำ-พาเมล่า เบลเดนกุ๊กกิ๊ก กชกร บิ๊ก-กฤษฎาและน้องมายด์-มาริสา How are you? Welcome to Thailand. Hey, ladies and gentlemen. น้องมายรู้จักเพลงแม่ไหม
ด้วย
ไม่ดังเลยเห็นไหมล่ะเธอพูดไม่ดีเนี่ย
รู้จักทำไมต้อง
รู้จัก
ดังแล้วค่ะ
สุดยอดแบบซุปเปอร์สตาร์ยุค90
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะฮะ
เอาเลขบัญชีมา
เลขบัญชีมาโอนเลยครับพี่น้ำครับการที่มาเล่นละครเรื่องนี้นี่เห็นพี่น้ำเกี้ยวกาดตลอดเวลาเลยนะฮะตั้งแต่ละคร on เนี่ย
พี่เกี้ยวกาดทุกเรื่องเลยนะ
พี่
ไม่คือตัวละครของน้ำนวลเนี่ยเขามีปมมาตั้งแต่เป็นสาวๆอะค่ะแล้วก็ปมที่เขามีเนี่ยมันอยู่ในใจจนกระทั่งว่า มันมีเด็กคนนึงอะที่เป็นแบบเหมือนอยู่ในปมนี้ด้วยอะ ต้องอยู่ในความดูแลของเขามีอะไรเขาก็จะใส่ที่เด็กคนนี้เต็มๆทุกเรื่องเลยเพราะเหมือนกับว่า ทำให้ฉันมีปมแล้วใช่ไหมฉันจะใส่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 เธอเนี่ยค่ะก็คือน้องมิก
โอ้โห
จริงๆเอาจริงๆนะเล่นไปสงสารเขาไปอ่ะ
ทำไมล่ะฮะ
เพราะจริงๆในเรื่องเขาน่าสงสารเขาไม่ไม่แอะไม่หือไม่อือกับคุณแม่คุณแม่จะเกลียดผมก็จะรัก แม่จะงอแงวายวายผมก็จะสู้
นี่
แม่ให้ทำอะไรผมก็จะทำจนแบบว่า
จะร้องแล้วโอ๊ย
อันนั้น ในเรื่องอันนั้นในเรื่องลูก
อ้าวแล้วนอกเรื่องเป็นยังไงล่ะแม่เขาเป็นยังไง
ก็อย่างที่เห็นเนี่ย
จิกกัดแม่ตลอด
แล้วแม่บอกเลยนะบอกว่าตั้งแต่ร่วมงานมานะน้องมิกเป็นคนที่น่ารักมากแม่ก็ไปเล่าให้น้องมิกฟังวันนั้นแม่สัมภาษณ์นะบอกว่าน้องมิกนี่เป็นซูเปอร์แมนของแม่เขาน่ารักมากเขาก็ดีใจเขาบอกผมก็ไปบอกผู้ใหญ่ช่อง7ครับว่า ละครเรื่องต่อไปขอแม่เป็นพี่น้ำแล้วผู้ใหญ่ช่อง7บอกว่าอะไรนะลูก
บอกว่าอะไรจ๊ะ
มิกฉีกสัญญาได้เลยครับ
มันน่าไหมล่ะ
แม่